ตะกี้อีแม่เราว่า ผู้พามาสร้างบ้านแปลงเมืองสำขาตะกอนกะ พ่อใหญ่อึงพ่อใหญ่อึงนี่เป็นคนอยู่บ้านมันต้นเองเกิดอยู่บ้านต้น กับพ่อใหญ่เสี่ยงปัด ก็มาสร้าง ผู้ที่มาพร้อมกัน อยู่ต่อมากะ หลวงพ่อองค์หนึ่ง คนบ้านต้นล่ะ ชื่อว่าหลวงพ่องอกหลวงปู่งอก คนตะก็เอิ้นแล้วหลวงปู่งอก เราก็เลย มาฮอดมาเบิ่งภูมิคนบ้านสำขา เห็นว่ามันเหมาะงามดี ผู้เฒ่าตะเก่าเนี่ยคันปลุกเฮือนอยู่ใกล้น้ำกะถือว่าอุดมสมบูรณ์ ปัญหาแรงน้ำมันเถอะ แต่บ้านเก่าเพิ่นก็มีแต่ลำเสียวเท่านั้นเพิ่นก็เลย พากันมาเบิ่งโน่นบ้านสำขา เห็นว่ามันเหมาะสมดีตั้งแต่กี้บ้านสำขานี่มันอยู่ใกล้กุด ใกล้ลำน้ำ ลำน้ำเขาบอกกุดสามขา ขันมาใกล้โน่นเห็นแรงสมบูรณ์ดีอุดมดีกะ เพิ่นก็เลยเรียกสถานที่ปลูกเฮือนสร้างเฮือนสร้างซ่าน ตั้งแต่กี้มันโน่นบ้านสำขานี่มันหนาไปทั้งป่าโจดแม่ละว่า มีแต่ป่าโจด เป็นโน่นป่าโจด ตั้งแต่เพิ่นตั้งซื้อตั้งบ้านเมืองเลยแต่กินมันมาประมาณบ่7-8หลังคาเท่านั้นเอง มาตั้งอยู่เลาะ เฮียนไอ้ ทั้งสุเมืองก็ เราบอกว่าตั้งอยู่เลาะเฮียนพญคู่คูน ผู้พอตะบัวนะ กับเฮียนเท่าลูกเอิงเฮียนเท่าเสื่องปัดก็ตั้งอยู่รอๆกันหั่นละ เพิ่นก็ตั้งโน่นบ้านมา ตั้งชื่อบ้านนครมันตั้งชื่อบ้านว่าบ้านกุดสำขา บ้านกุดตะกี้มันเป็น กุดมันมีสามแยก ก็ต้องเอิ้นมาบ้านกุดสำขา ตะกี้มันป่าหกฟังน่ะมีแต่ป่าอ้อป่าเบนมันหก สมัยตะเก่านี่แม่ละว่า แขกก็หลายเว้ยกุดสำขาเนี่ย แขกก็หลายงูก็หลาย ตอนฟ้อนงู ก็ลอกกระแตมันนี่ หลายตะกี้ตะกินสิเลี้ยงไก่ได้บ่ ออกมาอยู่บ้านเราผู้ตาเนี่ย มันมีแต่จะฟ้อนหลักกินไก่อยู่ตัวตะกี้ เลี้ยงไก่ไปได้กันแม่ได้ออกมากับ เตียนคุบกินลูกเบิด <coughs> ที่เนี่ยกับหลวงปู่งอกก็ลงมาน่ะก็เห็นว่าตักบ้านเก่าบ้านแก่น่ะมันมีวัดมีว่า เฒ่าเก่าเฮามาจังไหนกี่ก็เป็นคนวัดคนว่าคน พระลูกพระหลานกับวัดก็ว่า เป็นอย่างดีจ้ะ บัดนี้ก็ หลวงพ่องอกเรามานำกัน เราก็เลยพา เฒ่า3 4 5เฒ่านั่น สร้างวัด วัดอยู่ทาวัดเท่าเนี่ย อยู่ทาวัดทาคือมือเขาเป็นทาวัด บอนลอยเฮียนนี่นะ แต่เฮียนสีตาน้อยเห็นไหม นี่ละ วัดจะตั้งนี่ละ บานเนี่ยก็ ตกกลางค่ำกลางคืนมากอะ นี่ก็เสียงแข่ห้อง แล้วปัญญานเสร็จแล้วระบาดนะ ตั้งแต่3-4 ปีกันย้ายไปตั้งผู้อยู่วัดที่โน่นกระทางคน เป็นโน่นกระทางคน แต่จีนโน่นกระทางมันเป็นนี่ต้นตาล เอามันมีกกจานก็กกจานกกจานหนาตานู่นนั่น ก็เกิดมาท่านอยู่กกจานเดียวต้นเดียวนึง มันหันคนมาเอาโง่โค้ไปขาดูที่อย่างนี้ ผูกข้อมันคือต้นจานนั่น ขาอยู่หันละถ้าเก้าเนี่ย บานนี้ก็ได้ไปอยู่หัน3-4 ปีตรงนั้นเราก็ตาย เราก็ตาย เราก็ตายก็เป็น หลังมากอะ เป็นซ่าสู้อย่างตัว เป็นลูกไส้ถอเป็นอาจารย์ดีเนี่ย ที่ไส้ถอกันน้ำพุ่มเนี่ย ตระกูลเนี่ยครับตระกูลน้องวาน เราก็จัง เราบวชเขาเรากับจังผ้าโมผ้าบ้านที่มือสร้างวัดสร้างว่าขึ้น ถึงตะกี้เนี่ย โรงเรียนมันยังไม่ท่านจะเริ่มเนาะ เท่ารุ่นเก่าๆนี่บางคนก็ได้เรียนบางคนก็ไม่ได้เรียน จะมีแม่เนี่ยไม่เรียนหนังสือหรอก ตะกี้มันมีโรงเรียนอยู่พูนอยู่บ้านดานพุ่นไปเรียนไกล
ไปเรียนอยู่
ไป ถ้ารุ่นนี้พุทธนี่ก็ไปพุ่นตัวมันไปยังพุ่น